วันนี้พามาเก็บเชอร์รี่ดำกันค่ะ นี่ค่ะเชอร์รี่ดำ อันนี้จะลูกเล็กหน่อยนึง แต่รสชาติมันจะหวานกว่า ตัวที่เป็นสีแดง ลูกเล็กกว่า มีขมนิดๆ ไม่มาก แล้วก็หวานนิด หวานขมเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวานเหมือนมังคุดอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีรสขม กล้องซูมไม่ถึง ต้นค่อนข้างใหญ่ เอาไม่ถึงค่ะ ลมแรง ใบก็เยอะ อันนี้ลูกเล็กนะ ยังไม่เห็นลูกใหญ่ ที่นี่มันสามารถเก็บข้างทางได้เลย เขาไม่หวงกันนะ ถ้าข้างทางใครๆก็เก็บได้ ลมมันแรง นี่อยู่ใต้ต้นมันนะเนี่ย พอถ่ายอย่างนี้ดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่จริงๆแล้วมันเยอะนะ เพราะลูกมันเล็กไง เนี่ยดูกันใกล้ๆ ใบมันปกหมด เก็บยังไงก็ไม่หมดอ่ะ กินจนหายอยากเลย อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่สีแดงต้นเดียวกัน ต้นใหญ่มากเต็มต้น ลูกมันจะเล็กกว่าค่ะ แต่รสชาติมันจะออกขมนิดนึง แล้วก็เปรี้ยว แล้วก็หวานนิดนึง พอกินได้เหมือนกัน แต่ว่ามันถ้าเปรียบเทียบกับต้นที่เก็บอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลูกใหญ่กว่า แล้วก็หวานกว่า ได้เนื้อกว่า ฉ่ำกว่า อันนี้จะขม ก็เก็บแล้วก็กินได้เลยเหมือนกันค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึงค่ะ พอกินได้ ไม่ถึงกับต้องจิ้มพริกเกลือนะ